ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรตัว
ตัวอะไรอ่ะ
เดียถอยมา
อะไรเอ่ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดียถอยมา
ปล่อย เฮ้ยมัน
โอ้ย
พังมันพังของมันพังของเอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่แก๊งขนตูดลุกนะฮะก็กับพวกเรา
เอ้ยเอ้ย
Chicken Time Channel นะครับผมกับเกม R.E.P.O นะฮะเห็นเขาว่าเกมนี้มันค่อนข้างน่ากลัวอยู่พอสมควรเลยอะนะก็เรามาดูกันว่าเกมพวกนี้เนี่ยนะฮะเกมนี้มันจะทำให้พวกเราเนี่ยขนตูดลุกกันได้ขนาดไหนกันเชียวนะฮะโอเคก็สามารถพร้อมติดตามรับชมกันได้ณบัดนี้นะครับก่อนจะไปดูนะครับผมตาดูหูฟังนะครับมือว่างๆฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับไก่น้อยๆพวกนี้ด้วยนะครับ ไปกันเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยไอ้เหี้ย
ไปไปไป
กูอยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตปะเนี่ย
เอา
เออ
เฮ้ยที่นี่มันคือที่ไหนอะมันคือที่ไหน
ไอ้นี่ที่ไหนวะเนี่ย
มันไม่บอกด้วยนะว่าเราเล่นด่านอะไรอะ
เฮ้ยมันเหมือนเป็น เฮ้ยเหมือนห้องพ่อมดแม่มดเลยว่ะดูดิ
เออ
นะ
เราต้องหาของมาใส่แล้วก็เอาเลยใช่ไหม
ลักษณะด่านมันเหมือนเป็นปราสาทอะไรสัก
ใช่ใช่เราต้องเอาของ เราต้องเอาของอะมาวางไว้ตรงนี้เพื่อขาย
รู้แล้วแล้วมันมี request อะไรไหมอะ
ในจำนวน 10,000 บาท เวทไม่มีแล้วมีแค่นี้เลย
ไม่มีเหรอแค่นี้
ใช่ ต้องเอาของมูลค่าไม้ประมาณ10,000
มัน request มูลค่าต้องให้ได้10,000กับ24
อ๋อนี่ไงอยู่ด้านมุมบน
ใช่
ขวาบนขวาบน
มุมขวาขวาบน
ขวาบน โอเคไปเริ่มปฏิบัติการโดของ
เฮ้ยกูเจอหนึ่งอย่างแล้วกูเจอหนึ่งอย่างแล้ว
เฮ้ย อะไรอะอะไรอะไร
อะไรไม่รู้
อะไรอะ
แก้วแก้วค่อยๆถือค่อยๆถือ
แก้ว
เอ้ยมันเอ้าเงินลดใจเย็นๆใจเย็นๆค่อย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 ๆเอา
เอ้า โอ้ยมือมันไวไปหน่อย เอ้าแล้วมันชนอีก
อย่าชน
เรียบร้อยที่หายโอเค
โหแตกเลยแตกแตก
แตก
โอ้ยหัวมันแข็งขนาดทำแก้วแตกได้เลย
โอเค
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
เจฟทำหน้าที่เข็นรถตามมา
ครับ
วันนี้กูจะซื้อของได้ไม่ได้ถามจริง
เอาเอ้ย เข็นดีๆดิ
โทษโทษโทษทางมันแคบทางมันแคบ
เอาตรงนี้ทางตัน
ไม่ต้องเอาเข้ามาฟังกัน
เอาประตูพัง
อุ๊
เอา
ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย
เข้าประตูได้ปะวะ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหมเปิดได้ไหมเฮ้ยเปิดได้วะอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้เปิดได้ตรงนี้เปิดได้
ไหน
เฮ้ยมาช่วยกูเปิดหน่อยดิ
นี่มี
อ้าว เอา
วันนี้จะเปิดได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
เอาเปิดค้างไว้เปิดค้าง
มันก็ไม่เอา
หลุดมือหลุดมือ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มีอะไรปะ
ไม่มี
เอาเอียปิดไว้ เอาเฮ้ยเจอเพชรเจอเพชร
ไหนเพชรเฮ้ยหยิบเฮ้ยกูเจอแหวนด้วย
ดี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  เพชร2,200อ่ะไอ้มันจะว่าตัวโ
นะ เฮ้ยนายระวังหน่อยสินายเอ้า
เอ้ย โอ้โห
ทำไมอ่ะ
โอ้ไปแล้วไป
เอ้า
มันชนกันเลย
แล้ว ไปแล้วตัง
มีอะไรกันนายเจออะไรบ้างเนี่ย แล้วกุญแจพวกนี้มันน่าจะปลดล็อกได้อยู่นะ
เราต้องหาอะไรมาแฉลงมางัดป่ะต้องหาแฉลง
มันต้องหากุญแจหรือไม่ก็อะไรมางัดแน่นอนเลย
เดี๋ยว
อะไร
เจ็บหายไปไหน
เจ็บ
เจ็บ
เอาเมื่อกี้เห็นอยู่ข้างหลังนี่
แนว
เจ็บ
อ้าวไปไหนวะ
เอ้า เอ้า เอามาจาก
ซ่อนซ่อน
เฮ้ยมันซ่อนได้ด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว
ได้ซ่อนได้
เฮ้ยเดี๋ยวดูดิ ปิดดิปิด
อี
เฮ้ยเดินลงไป
เฮ้ยโอ้โห
เอาได้ตังค์ได้ตังค์ได้
เงินมาเริ่ม
ตัง
เงินมาเริ่มเลย
ค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆวาง
ตังโอเค
ได้แล้ว
เข็นโล
มีอะไรให้หยิบอีกบ้างอ่ะเอ้ย
หน้าที่เราคือเข็นโล
นี่มาดูดีฉันเห็น ชุดพ่อมดแม่มดด้วยอ่ะ ฉันว่านั้นบ้านหลังนี้ในปราสาทหลังนี้น่าจะเป็น
เออว่ะ
เราอาจจะเจอพ่อมด ตัวร้ายก็ได้นะ
เฮ้ย
ระวังเอ้ยเจอแจกันแจกัน
เราอยู่ในฮอกวอตส์หรือเปล่า
แจกันเข็นมานี่เข็นมานี่
ไปเอา
อ๋อ ผมเจอเพชรอีกครับเจอเพชรอีกครับเจอเพชรอีกครับ
เฮ้ยเอานี่ก่อนแจกันแจกันค่อยๆนะค่อยๆ
มา ต้องช่วยกันยก
ค่อยๆค่อยๆช่วยช่วยช่วย
ต้องช่วยกันยก
เพชร
ช่วยช่วย
เดี๋ยวเอาขอเพชรก่อนเพชรก่อน
เอาเพชรลงก่อนเพชรลง
ค่อยๆค่อยๆโอ้บรรจงมาก
ค่อยๆลงค่อยๆลงมันจะไปติดมันวิ่งติด
ลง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 
มันลงแล้วโอเคมันลง
โอเค มาช่วย
มาช่วยถือ
ยกหน่อย
ช่วยถือนะอ่ะกดแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสามยกย
อึ๊บอึ๊บ
กยก
อึ๊บอึ๊บช้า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 
ขึ้นอันหนึ่ง หนึ่งสองสาม
หลังพ้นไหมพ้นไหม
ไอ้ผลเปล่าดูดิดูดิ
พ้นยังพ้นยัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เจ็บดูหน่อยเจ็บ
โอเค
พอแล้วพอแล้ว
โอเคค่อยๆลงนะค่อยๆลง
วางวางค่อยๆวางค่อยๆวาง
ค่อยๆวาง
ค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆวาง
โอเคเอ้ยเอ้ยโอเค โอเค
ปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วนะ
ปล่อยปล่อย
โอเค
โอเคไปไป
โอ้ยทำไมยกของมันจะตกขนาดนี้เลย
เฮ้ยได้แล้วนี่หมื่นแล้วนี่
เป็นเกมที่ใช้พลังงาน เป็นเกม
หมื่นแล้ว
ฮะ
ที่ใช้
หมื่น
ถึงแล้วเหรอ
พลังงานชีวิตเยอะมาก
เปล่า
ถึงแล้วเหรอ
เนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
ถึงแล้วเนี่ย
ถึงแล้วเหรอแล้ว
หมื่นเดียวไม่พอยาไส้หรอกปะโถ
12,000
เออ เฮ้ยเราเอาอีกเราโลภเราโลภ
หมื่นมันไม่พอยาไส้หมื่นเดียวอยู่นะ
เราเอาเยอะๆเยอะๆ
ไป
เฮ้ยเจอกันเจอกันบน
เจอกันเหรอ เอาไม่ถึงว่ะ
เดี๋ยว มันโดดยังไงวะ
เฮ้ยได้แล้วอุ๊บอุ๊บ
เรียบร้อยไม่ได้แล้ว
เรียบร้อย
2,500ไปแล้ว
กล่องนี้มีอะไรไหมไม่มี
มันดึงได้ไหมอะ
ไอ้ห้องนี้มีอะไรปะเนี่ย
ไหน
มี
ไหน
อะไรไม่รู้โถงใหญ่ๆ
เฮ้ยโอ้นี่โถงใหญ่มากเลยอ่ะเฮ้ยนี่มัน ในนี้มีอะไรไหมเฮ้ยจาน
เสียง
จาน
จาน
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรตกใจปะทุ
จาน โอ้ยนี่ก็ขวัญอ่อนเหลือเกิน อาจารย์ค่อยๆไปเอ้ยเข็นรถเข็นมาหน่อย
ตรงนี้มีอะไร
เข็นรถเข็นอุ๊ย
เดี๋ยวไปเอารถเข็น
ไม่ต้องเขียนแล้ว
ไม่ต้องเข็นละ
น่าจะไม่ต้องเขียนแล้ว
ไม่ต้องเข็นละ
ได้ยินแต่ไกลเลย
เพลง
ทำไมมีเสียงเพลง
เสียงอะไรวะ
เสียงเพลงเหรอ ฉันว่านะการที่มีเสียงเพลงแบบนี้
ใช่
มันบ่งบอกอะไรสักอย่าง
เฮ้ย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 
อะไร
ตัว
ปิดประตูปิดประตูมีตัวอะไร
อะไรตัวอะไร
เฮ้ยอะไรอะ
มาไม่รู้
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรตัว
ตัวอะไรอ่ะ
เฮียถอยมา
อะไรเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮียถอยมา
เฮ้ยปล่อย ปล่อย เฮ้ยไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้วเอ้ย เอ้ยมัน
โอ้ย
พังมันพังของมันพังของ
เอ้ยเอ้ย โอ้โห เหลือ 2,000เองโอ้โห
เอ้ยเราจะจัดการตัวนี้ยังไงเอ้ยช่วยด้วย ช่วยช่วยเบื่อ
ไม่รู้
โอ้เหลือแต่หัวเลย
โอ้ย
ฉันเหลือแต่หัวแล้วน่ะ
หนีมาหนีมาหนีมา
เจ็บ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 
เฮ้ยตัวอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยตัวอะไรเฮ้ยข้างหลังอะระวังระวัง
หนีมาหมดแล้วกูหมดแล้วกูหมดแล้วกูได้หมดแล้ว
ไปเลยไปเลยไปไปเลย
โอ้ตายคนแรกเลย
หนีไปหนีไป
ไอ้เจ๊
เจ็บหนี
โอเคเจ๊ไม่ได้รอดละ
โอ้ตายตายเอาตายไปอีกหนึ่ง
ไปแล้วกู
ฮัลโหลมีใครได้ยินฉันไหม
ฉัน
อ่ะแสดงว่าคนตาย
เอ้า
กูคนเดียว
ฮัลโหล
หรือฉันคนเดียว
อิดได้ยินว่าอิด
อ้าว อิดไม่ได้ยิน
อ๋อแสดงว่
ไม่รู้อะเอาตังค์ไปก่อนนะ 2,000
ได้ยินแค่เรา
คนตายได้ยินกันเอง
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้จะบอกอิดยังไงขายไม่
ไม่ได้ quest ไม่
ทำไง
ได้
ถึง quest ไม่ถึงอ๋อมันไม่ได้ยินนี่หว่า
ต่ออะ ทำไงต่อ
ใช่
เงินไม่พออีก
โอ้ไม่น่าโลภเลยเมื่อกี้ ถึงหมื่นก็ดีอยู่แล้ว
โอ้โห
นี่หัวเพื่อนเหรอ
เดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
นี่หัวฉันเองน่ะ
ทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมอัยู่ๆเงินลดอ่ะ
อ่าฮะห วเพื่อนขายได้ไหมขายได้ไหม
มันนี่ไงไอ้สัตว์ประหลาดอ่ะมันวิ่งมาตีโดนของเราไง
เพื่อนไปขาย เออไม่รู้หรอก
มันมาอีกแล้ว
โอ้ย
<laughs> มีหดตัวเพื่อหลบเอ้ยเออทำไมเราไม่ทำการหลบตัวเพื่อหดเอ้ยไม่ทำไมเราไม่ทำการหดตัวเพื่อที่จะหลบไอ้พวกนี้กันนะ เรามัวแต่วิ่งกัน
ลบไปแล้ว
ไอ้
ไปโคตรไว
ตัวละครมันดูปั่นดีวะ
น่ารักนะคุณแอนดรอย
ดูตลกดี เออ
เนี่ย
ตักแตกตักแตก
Android นะอันนี้คือหุ่น Android เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
วิอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เท่าไหร่อ่ะ
เออเท่าไหร่วะ
คืออะไรอ่ะ
เป็นไข่มุกอะไรสักอย่างชานม
ว
เดี๋ยวเราดูเลย
ไข่มุกวะ ชานมไข่มุก
เท่าไหร่วะน่ะ เฮ้ยโห
ค่อยใส่
เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่นะ
4,000
4,000
ประมาณ2,000ได้มั้ง
เออ
รู้ว่าเขามีความสุข
ดูเขามีความสุขเนาะส่วนเราก็เป็น
อ่ะ
เด็กเกาะเบาะ
ตัวเองแล้วนะ
ตุยแล้วเป็นเด็กเกาะเบาะ
รอเลย ถ้าภารกิจนี้เขาทำคนเดียวนะ
อืม
จริงๆก็เอาเนาะ
อืม
โคตรแข็งแกร่ง เกือบ
เดี๋ยวโคตรบรรจงเลย
เกือบ
วิ่ง
ตักแตกตักแตกตักแตก
นะ
เออ6,000แล้วเว้ย
เราฝากความหวังไว้กับ
มึงปล่อยกูสักที
Android ตัวนี้นะฮะ
น่ากลัวชิบหาย
Android ตัวนี้
MVP ของ
จะพาเราผ่าน quest 10,000ไปได้หรือไม่ เดี๋ยวนี้ Android
เฮ้ยเสียงอะไร
มันฉลาดอยู่แล้วนะ
เสียงไม่ค่อยดีเลย
เดี๋ยวนี้ Android มันเป็น
ใช่ใช่
ตัวอะไร
มันถึงมันเวอร์ชันไหนแล้ว Android
เดินป่ะนะ
โอ้โหไกลแล้วนะ
อืม เราเชื่อว่า Android ตัวนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุด
ลิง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 
เวอร์ชันล่าสุดมันชื่ออะไร
โอ้โห มันโอทัดจากโอริโอนี่ผมไม่รู้แล้วนะ
โอริโอ
โอ้ของเพียบเลย
โอ้โห
ไปแล้ว
น่ากลัวว่ะอยู่บรรยากาศนี้ไม่ไหวนะ
เล่นคนเดียวก็
อ่าฮะ
3,000
ยากอยู่นะถ้าเจอสัตว์ประหลาดออกมาหลายๆตัวเมื่อกี้ออกมาตั้งสองตัวเนี่ย
ใช่ใช่ใช่จังหวะโอ้โหโผล่มา
โอ้แล้วแม่งแบบ
แจ็คพอต
แล้วสัตว์ประหลาดมันแบบโอ้โห
เดินตอนเดินไปเช็ค
ใส่ยับเลยสัตว์ประหลาดนี่คือวิ่งใส่ยับเลย
เห็นเดิน เห็นเดินชนประตูอยู่
เออประตูก็เอาไม่อยู่
เอ๊ะ เอ๊ะทำไมหัวเพื่อนเจ๊มาอยู่นี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ กระเด็นโคตรไกล
โอ๊ะ โอ๊ะ
อันนี้แกล้งปะเนี่ย แกล้งแล้วล่ะ โอ้ย
ไปก่อน
เฮ้ยมันเขียนว่าอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไหนวะ
โอ้คัมภีร์
ไม่รู้
ไอ้บนกำแพง
2007
อะไรวะอ่านไม่ชัดอะ
is อะไรวะ
มันต้องเดินเข้าไปใกล้มองไม่เห็นมืด
เออ
สมุดโลน
อะไรวะ
โดดเดี่ยวผู้น่ารัก
ไม่อยู่นะ
ตักแตักแตัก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 
วิวโอ้
อ้าว
เห็นนะ
ขอโทษขอโทษเลือดเยอะไป
ตาวิเศษเห็นนะ
เด็กกอเบาะสองคนนี้เห็นนะโว้ย
มูลค่ารถ เอ้ยโหใกล้แล้วว่ะ
ใกล้ละความฝันเป็นจริงละ10,000
โคตรเก่ง เอ้ย MVP ของทริปครับผม
ไม่ทำไมทีงี้สัตว์ประหลาดไม่ออกมาวะ
มันฆ่าเราแล้วหรือเปล่า
เอาอย่างน้อยเหลือพวกเราตัวหนึ่งก็ต้องออกมาฆ่าให้หมดสิวะเอออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่มัน
เฮ้ย
อะไรอ่ะขวดอะไรวะ
Love Potion อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เออเดี๋ยวเออ what อ่ะ
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
พูดอะไรแปลกๆวะ
ดื่มได้เหรอ พูดแค่นั้น
เออ เอา
This version เอ้า
เออภาษา Android อะภาษา
ตาวิเศษเห็นนะ
Android
<laughs> ตาวิเศษเห็นนะ 2008นะ
อ๋อไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันโอเคไปเถอะ
ฉันเห็นนะ
เฮ้ยได้จากกันอีกอันหนึ่ง
ฉันเห็นนะอย่าบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
โอ้ยลำบากแท้เนาะ
ไกลแล้ว
โอเครอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ เอาเว้ย
โอเคได้ไหม
คนเดียวก็ผ่านได้
น่าจะได้อยู่แหละใจการอันนี้น่าจะได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่แตกก็พอ
เฮ้ย
เฮ้ยได้ได้ได้
เอ้ยได้อยู่
เออ
โอเค
โอเค
ผ่าน
เรียบร้อย
เฮ้ยผ่านว่ะ อะไร
เอาเอา
เฮ้ย
เอา
เกือบครับ
ตกใจหมด
แล้วไง
เอ้า
เอ้า
แสดงว่า ต้องเก็บเจฟมาด้วยทางนั้นน่ะโอ้โหโอ้โหเสียดายเลย
แล้วยังไงต่อเนี่ย
เจฟโทษทีโทษทีลืมเก็บว่ะ
ตอนเนี้ย ฉันเลือดเหลือหนึ่งอะนะ เราต้องไปยังไงต่อเราต้องออกจากภารกิจก่อนไหม
ไม่รู้สิ
ถ้าโดนสะกิดทีเดียวนี่คือโดนมดกัดทีเดียวนี่คือไปหวันต่อเลย
กลับก่อนกลับมาที่ก่อนได้ไหมกลับก่อนได้ไหม
เฮ้ยโอ้ยฮิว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 
คือ อ๋ออยู่ตรงนี้ฮิวเหรอ
เออมันฮิวแค่นิดเดียวเองอะ
เดี๋ยวนะ เอ้ยดีไงเรากลับได้เรากลับได้นี่ไงนี่
เออกลับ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 ทิ้งเจ๊ไว้เนี่ยแหละกลับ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 
เก็บ ขอบคุณในความเสียสละ
การเสียสละครั้งนี้ เราจะไม่ลืม อ่าอันนี้คือเรากลับมาถึงฐานแล้วใช่หรือไม่
โอ้โห
อ๋อไม่ใช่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 อันนี้น่าจะเป็นด่านที่
อันนี้อยู่ที่ช็อปปะ
อ๋อ
สองนี่จะเป็นด่านสองหรือเปล่า
ไม่ไม่อันนี้คือ shop เว้ยมันเขียนอยู่เนี่ย shop this is the shop เนี่ย
อ๋อ this is the shop
อ๋อแสดงว่ามันต้องมีให้เราซื้ออะไรบางอย่าง
อัปเกรดนี่ไง
นี่ไง
อัปเกรด health upgrade เออเนี่ยควรจะมีเลย
เกรดอัปเกรด
health upgrade กับ
มีอะไรบ้าง
stamina upgrade เนี่ยควรจะมีนะ
เรามีตังค์แค่ 11K เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ก็10,000
เฮ้ยระเบิด
มีระเบิด
เฮ้ยอย่าไปโดนอย่าไปโดนมัน
โอ้ยโทษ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 
โดนได้โดนได้
ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ดีๆถ้าเกิดมันร่วงแตกขึ้นมาเราเสียตังค์หรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยเอา
ไอ้ตรงนี้เป็นเลือด
stamina ก่อนไหม
แต่มีหน้า
เออ stamina
ก็ดีนะ
ของที่ต้อง
stamina นี่
ได้วิ่ง
ใช้คือ
สำคัญเลย
ได้ยาว
stamina นะ
เท่าไหร่อ่ะ
ก็มีสองกล่องใช่ไหมซื้อสองกล่องก็ 4,000
เทส กดอะไรซื้ออ่ะ กดอะไร
มันต้องเอา
ยกไป
ซื้อ
ไปวางที่ช็อป
ยกไป
อ๋อยกไป
แล้วก็ไปวาง
อัน
เอางี้เอาแค่สองอย่างนี้ก่อนที่เหลือค่อยว่ากัน
อ่ะโอเค
อ่ะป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 ะซื้อซื้อซื้อกด
เออ
กดแล้วนะ
เลยกดเลย
ถอยมาถอยมาเดี๋ยวโดน
ทำให้ตกใจเฮ้ย
เดี๋ยวตุยเด้อ
ไป
อ่ะ
อืม
กลับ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 